เชี่ยวหยุดยักษ์ ใช้หมัดด้วย คลิกขวานี่คือชาร์จ ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินชนเนี่ย ไอ้เหี้ยต่อยได้ด้วย ไอ้เหี้ยกูต่อยพวกไอ้เหี้ยตัวมดพวกนี้ได้ด้วยไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรฮา พวกเราหรือพวกมัน อันนี้ต่อยไม่เห็นตายเลยมีที่ทำละ ขอชนสะพานครับขออนุญาตผ่านโอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษครับ อะไรอะ เทสผมแค่กูรีวิว บอกแล้วผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจโอ้ขอโทษครับ โอ้โอ้ของพังหมดเลยผมขอโทษ เอ้ยอะไรอะ Best to stump stump will create future that can flat โอ้โห คือกูต่อย แล้วกูต่อยไอ้เหี้ย แล้วกูต่อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันต้องต่อยถึงขั้นไหนวะเหี้ย Face ความสไตล์ โอ้โหไอ้เหี้ย ผลักด้วยมือ ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรอะ ถังตัวน้อย ยอ ผมผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะครับขอขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ หลีกทางด้วยผมขึ้นรถไฟฟ้าไม่ทันแล้ว <laughs> เหี้ย คือแบบตอนนี้แบบเมืองทั้งเมืองที่พังอะคือฝีมือกูหมดเลย เฮ้ยรถถัง หมดเลยเหี้ยโอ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 ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เหี้ยวิ่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง No pressure is charged with rocket punch.